ค่ะสวีดัสสวัสดีนะคะ ก็ ข่าวที่ว่าอ้าวก็อีกแล้วนะจ๊ะ ก็คือ ใบเตยทำไมถึงหย่ากับดีเจแมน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 ก็คือ อันนี้มันจะต้องเท้าความจากชาติที่แล้วไปก่อนเนาะก็คือแบบ คือตอนที่แบบว่าเริ่มแต่งงานกันเนี่ย ก็จะมีแบบว่าเหมือน สินสอด 45 ล้านอย่างเงี้ยที่เป็นอะไรที่แบบว่านะ คือดังอู้ฟู่แบบระเบิดเถิดเทิงเลยในสังคมไทยนะ ว่าแบบโอ้ยอลังการเอามาจากไหน ซึ่งตอนนี้ก็แบบคือเขาก็ได้ออกมายอมรับนะใบเตยว่าแบบ มันก็เป็นแบบผลของที่เขาได้รับอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบ มันไม่มีแบบ อะไรที่ดูจะเป็นความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไหนจะว่านามสกุลอลังกาดาวล้านดวงกุญชรหรืออะไรเนี่ยที่เป็นมีความเป็นราชนิกูลนะเนาะก็คือแบบเขาก็ คือจริง ๆ คนเรานะจะต้องไม่ คือมันเป็นการเหมือน ทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนเราดีดีนะแบบเหมือนสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คือแบบเจ๊ว่า คือเริ่มตั้งแต่แบบเหมือน ก็ไม่อยากจะไปว่าเขาเพราะเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะแต่พูดถึงว่าการที่จะมา ซื้ออะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันก็ดูจะแบบเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเงินปานนั้นนะที่บอกว่าไม่รู้ว่าเขาได้ไง แต่ก็คือก็นะก็นั่นแหละแบบ forex อะไรเงี้ยก็คือแบบทำให้เขาจะต้องแบบว่าแตกหักกันก็ เกิดจากสาเหตุที่นะ มัน เรื่องคดีอะนะจะบอกว่า เอ๊ะอาจจะแบบเป็นไปได้ไหมว่าการแบบถ่ายเทข้อมูลข้อทรัพย์สินไปให้ใบเตยบอกก่อนเลยตอนนี้นะ คือเนื่องจากมีคนนำอย่างนี้เยอะนะเรื่องโกงอ่ะคือเขาบอกเลยว่าถ้ามีการโอนทรัพย์สินเนี่ยเท่ากับว่าคือติดคุกนะคือแบบมีความผิดนะตอนเนี้ยเพราะมีหลายคนที่แบบว่าแบบตัวเองล้มละลายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็โอนให้เมียอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแบบเหมือน แบบตัวเองก็ แบบเหมือนไม่ได้ใช้ในความไม่สามารถทำธุรกรรมอะไรได้ก็แต่ใช้เงินเมียอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ไม่ได้นะจะบอกบางคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เพื่อใบเตยจะได้แบบสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ เงินที่หามาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงไม่ใช่ ก็คงจะแบบ สาเหตุที่ก็เหมือนที่รู้ๆกันอยู่ก็คือแบบน่าจะเกิดจากการที่เขาก็พูดนะว่าเขาก็บอกเองว่าตั้งแต่ Forex เนี่ยก็มีปัญหามากขึ้นทำให้แบบชีวิตคู่รักเปลี่ยนแปลงไปเลยนะดังนั้นเจ๊ว่านะคือการที่จะเราทุกคนก็อยากสร้างภาพอะจริงเอาพูดตามตรงอะไหม ก็อยากให้ทุกคนดูแบบรู้ว่าเราเนี่ยแบบมีเงินอะไรเงี้ยมีหน้ามีตาเอาจริงทุกคนอะไม่ต้องไปว่าใครเลยนะ แต่อย่าทำอะไรที่มันนึงจะต้องแบบ มีหน้าเกินมีหน้าแต่แบบมันได้ไม่คุ้มเสีย เหมือนบางคนแบบจัดงานแต่งงานอลังการอะไรเหมือนอันนี้เหมือนกันแต่งงานอลังการอันนี้อาจจะแบบพี่เจก็ไม่ได้ว่าเขานะคือบางคนก็มีกล่าวหาว่า เอาเงินมาจาก Forex หรือเปล่าเพราะว่างานแต่งงานก็หมดเยอะ50 ล้านอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือหรือเหมือนบางคนก็มีไปกู้ยืมหนี้สินนะอันนี้ไม่ใช่ใบเตยนะพูดถึงบางคนมีแบบอะไรเงี้ยเพื่อได้หน้าพอหลังจากนั้นก็มีปัญหาตลอดเลย มันก็ไม่คุ้มกันนะเจ้ว่านะเอาใช้ชีวิตให้มันกลางๆอ่ะพอมีหน้าหน่อยแต่ก็คือชีวิตยืนยาวคู่ยืนยาวเลยไม่ต้องให้มันแบบ เกิดแบบปัญหาขึ้นมานะอะไรเงี้ยหรือบางคนก็แบบ บางคนก็มีแบบแต่งไปแล้วก็ต้องมาผ่อนอีกอะไรอย่างเงี้ย นะก็ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ย อย่างใบเตยเนี่ยเจ๊ก็รู้ว่าเขาก็อาจจะแบบเคยมีแบบเหมือนคนว่าเขาแบบเหมือนเอารูปแบรนด์เนมอย่างเงี้ยเนาะคือแบบกระเป๋าแบรนด์เนมของคนอื่นมาลงเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกแบบ เก็บกดของเขาบ้างว่าเขาก็อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยต้องแบบใช้วิธีที่แบบอาจจะต้องผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าแล้วอย่างแบบอย่างเหมือนตอนนี้แบบแต่งบ้านก็ไม่ควรจะแบบไปออกข่าวนะเอาจริงๆเพราะว่าเหมือนมันมีชะงักติดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะก็หวังว่าเขาจะแบบเหมือนออกมาดูพิงกี้ดิไหมออกมามีแต่คนแบบเชียร์อะไรเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละชีวิตคู่นะค่อยๆประคองกันไป อย่าทำไว้ว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียอะไรก็แล้วแต่นะโอเค